ครับสอยสาร Channel ครับ Channel เดียวคนชอบกินครับ วันนี้หมูไห่จี้หรีดมากครับ จี้หรีดไข่ อันนี้คือลวกน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะทอดให้กินครับ ไข่ดีดีครับพิมพ์ เดี๋ยวผมจะทอดให้เบิ้งครับวิธีทอด แล้วก็ให้จังได๋สิแซ่บเนาะ ตามได้เลยครับผม ต่อไปทอดแมงนะครับบัดนี้ เตาแก๊สครับใส่ไฟกลางๆครับจะใส่ไฟแห้งหลาย มันสิไหม้ก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บใส่น้ำมันลงไปครับ เตรียมกระทะครับ รอ ไฟอ่อนๆพอ น้ำมันฮ้อนๆจักหน่อยครับ มันฮ้อนๆเราก็จังเอาลง การทอด ให้น้ำมัน บ่ต้องถึงกับเดือดครับอุ่นๆก็ได้ครับที่จริงก็เทลงเลยก็ได้ครับเทลงเลยก็ได้เพราะว่า ถ้ามันน้ำมัน ฮ้อนหลายเทลงเนี่ยมันสิกระเด็นครับ ครับให้มันจั่งซี้ก็ได้ครับแต่ว่าให้ มันค่อยๆฮ้อนขึ้นมันสิกรอบครับถ้าเกิดว่าเรา ให้น้ำมันเดือดๆแต่เทลงมันสิกระเด็นใส่แขนขาเราครับอันตรายครับเด็กน้อย เด็กน้อยเฮ็ดก็ต้องระวังครับ เอาค่อยๆทอด นี่ครับถ้ามันเริ่มฟดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ครับ มันสิเริ่มฮ้อนขึ้น เอาแบบคนได้เลย ครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับคนดูๆ เอาน้ำ ให้น้ำมันระเหยออกจากตัวครับเอาความร้อนไล่น้ำออกจาก ออกจากจี้หรีดนะครับอันนี้จี้หรีดเขาเจ้าน่าจะเลี้ยงครับเพราะว่าซุมื้อนี้กันไปไต่คือสิบ่ได้หลายปานนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะซุมื้อนี้คนใช้ยาฆ่าแมลงหลายครับ ฆ่าแมลงกับพวกอาหารการกินพวกแมงไม้เขาก็เลยเบิดไปนำครับซุมื้อนี้มีแต่เลี้ยงกินครับ เลี้ยงกินเลี้ยงขายครับเฮ็ดเป็นฟาร์มจี้หรีด ทอดไปเรื่อยเนาะครับ ใช้เวลานิดนึงครับถ้าจะกินของแซ่บครับ ถ้าใส่ไฟแห้งนี่ไหม้เลยครับบ่ได้กินดีครับจี้หรีด บางคนก็สิถามครับใส่เกลือบ่บ่ได้ใส่เด้อครับตัวนี้ผมบ่ได้ใส่เกลือ ครับจี้หรีดนี่เขาเจ้าลวกมาแล้วครับ อืมบ่ได้ใส่เกลือ ลวกสุกมาแล้วเราก็แค่มาทอดให้มันกรอบครับ ครับทอดแมงใจเย็นๆจักหน่อยเลยครับ ใจร้อนนี่บ่ได้กินดีหรอกครับ คันไหม้นี่ขมเลยนะครับ คันบ่คันบ่กรอบก็หยาบไปเลยกินบ่แซ่บครับใจเย็นๆครับ ค่อยๆให้มันไล่น้ำมันไอ้น้ำมันไล่น้ำออกจากโตจี้หรีดครับ แล้วมันก็แซ่บเองครับ ผ่านไปสิบนาทีครับ เริ่มกรอบแล้ว ครับฮู้ได้จั่งใดว่ามันกรอบเพราะว่าเราก็ ทัพพีครับตะหลิวเราเนี่ยเราเวลาเราแตะมันสิ มันสิเป็นเบาๆครับ บอกบ่ถูกคือกัน ครับเอาสิเป็นซาวง่ายๆบ่หนักครับ ครับได้ที่แล้วครับเราก็ใส่ ตะไคร้ซอยครับใบมะกรูดครับใส่ลงไป คนใบมะกรูดระวังเด้อมันสิ กรอบมันสิแตกแก้มันแตกใส่ เราก็ใส่บ่โดนครับ คนทั่วๆหอมๆแล้วก็เพราะใบมะกรูดมันสิไหม้ไวเด้ครับอืม เบิ่ง ใบมะกรูดกรอบกับปิดแก๊สครับบ่มีหยังหลาย ใบมะกรูดกรอบมันสิแหมๆๆเข้า มันจะแหมๆ แล้วก็สิมันก็สิเซาฟดครับใบมะกรูดแต่มัน แต่มันกรอบก็คือมันระเหยน้ำออกจากใบมันแล้วก็สิเซาฟด ตะไคร้กับใบมะกรูดใส่มันหอมครับกินได้เลยเด้อแซ่บสมุนไพรไทย อ่า เรียบร้อย แก๊สครับ เศร้าดีแล้วครับอย่าให้มีน้ำมันสิแซ่บ สะบัดสะบัด ออก ใส่จาน เฮ็ดสูตรง่ายๆครับอืมสะบัดออก บางคนเขาเจ้าก็เอา กระดาษทิชชู่ไปห้องครับก็แล้วแต่เทคนิคของไผของมันเนาะ คันเอาน้ำมันออกจากตัวมันเบิดมันก็สิบ่เลี่ยนครับก็สิดีแซ่บครับ มันยังยังมีขั้นตอนสุดท้ายอยู่นะครับอืมอันนี้คือเป็นการทอด ปรุงรสกับบ่มีหยังหลายครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง แม่บ้านสิสาธิตให้เบิ่งครับเบิ่งครับ เฮ็ดกินดูครับสูตรนี้ นั่นล่ะอืมครับ เบิดเบิดครับ เอาออกบ่เบิดไอ้พวกอยู่ในหม้อนี่ ได้ถิ่มนะครับกินบ่ได้ว่ามันขมสิแหมโพดครับ เอาแล้วๆแม่บ้านว่า ครับสูตรเด็ดมันอยู่หม้องนี้ละ ผมใส่ได้รสดีครับโรยลงไปครับ รสดีเขาปรุงมาแล้วเนาะ ไผบ่มีรสดีก็เอาเกลือก็ได้ครับยุทงยุทา เอามาซาว มาเฮ็ดให้มันคือรสดีก็ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับแซ่บคือเก่าครับ ครับคนๆให้มันเข้ากันครับ คันบ่คนใส่จานก็หากระซ้ำน้อยๆก็ได้ครับอืม อีกสูตรหนึ่งของผมเฮ็ดก็คือ เอารสดีลงเอาจี้หรีดลงครับที่ทอดแล้วๆเนี่ยผม ใส่หม้อปิดฝาแล้วก็ เขย่าเลยครับเข้ากันดีครับ <laughs> แต่นี่แม่บ้านเรามักเฮ็ดแนวนี้เนาะ เอา ซิมเบิ่ง พี่น้องซิมเบิ่งจี้หรีดเป็นจั่งใด แซ่บบ่ คนแล้วครับ อืม อีกจักตัวนะ กินกับใบมะกรูดพร้อม อ่ะ แซ่บปึ๊บ ลองเบิ่งพี่น้อง จิ้งหรีดทอดสมุนไพร ใครทำก็อร่อย หอม เบิ่งกะกับจิ้งหรีดไข่ เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อยังไงก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ สอยอีสาน Channel ครับมื้อนี้ก็ขอ กราบลาพี่น้องไปครับไปเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้อง อาหารอีสานชั้นเลิศชั้นเลิศครับจี้หรีดครับจี้หรีดทอดครับกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ มื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ